ไหน
อาจจะมองไม่เห็นนะครับกล้องผมซูมไม่ได้มันมีกระรอกอยู่ตัวนึงครับกระโดดไปกระโดดมา แล้วก็มีงูเหลือมอยู่ตัวหนึ่ง
ไหนวะ
จะเอาไม้แหย่แม่งลงมาแดกเลยละครับ งั้นมันแดกลูกกระรอกแน่ บอกให้ปีนขึ้นไปแล้วปีนขย่มสองทีก็ร่วงแล้ว
นี่งูนะครับ
งูก็หล่นแล้ว
เยอะแม่ไม่เป็นสอนคม
งูเหลือมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นต้นเนี่ยมึงปีนได้ตัวเล็ก เดี๋ยวลูกผมเข้าตา ดูมันทำไง
ไอ้สิ่งนี้มันไม่เหนียวใช่เหรอ
มันไม่เหนียวแต่มันไม่เป็นตะขอถ้าเป็นตะขอมันดึงได้ไง
นี่ครับงู เห็นแล้ว
เขาถ่ายคนเลื่อยไปถ่ายแต่งูคนเลื่อยเขาก็อ่อนใจแล้วก็หมดแรง เขาก็ไม่อยากทำงาน
ฮะ
บ่อยมึงปีนขึ้นไปแล้วปีนขย่มขย่มสองทีแม่งก็หล่นแล้ว
ไม่เอามันมีนั่นที่
มด
มดแดง
โหอุปสรรคแค่นี้มันก็กลัวซะแล้ว เฮ้ยใครมีเลื่อยตะขอไปแฝงนี้ป่ะ
ก็น่าจะขาดอยู่แล้ว
จะขาดอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอดทนหน่อยแต่ว่าลูกผู้ชาย แม่งตามมือจับคอแม่งลงมาเลย
นี่ครับ
มันกระตื้อจังเลยเกาะแน่นเลย
มึงพยายามช้าๆตอนดึงลงมึงไม่ต้องนั่นหรอกตอนเวลาขึ้นน่ะมึงกระแทกขึ้นเฉยๆ
เข้าใจว่าเป็นงู เหลือม
เนี่ยเป็นเพราะเหลือมแท้ๆเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอามากินกันครับ หนังเอาไปขาย
สนใจคลิปกู
เฮ้ยดีๆนะมันฉลับนะ มันฉลับไปทางนู้นนะ
โอ้ยไม่กลัวแล้วโถ่เอ้ยแม่งห่างหัวใจเยอะกลัวอะไรวะเรื่องแค่นี้ แม่ง ชีวิตลูกผู้ชายไม่กลัวอยู่แล้ว ยกนี่หน่อยเป็นไรไป
แล้วมึงออกไปไกลๆกูเลย ไอ้พอไม่เอามีดกูสับมันนู้นดิ
อันนี้คม ผมปิ๊บเลย
โถ่ ควายมีดมันก็มีดเหมือนกันนะมีดมันดีฮะเดี๋ยวขโมยเขากลับบ้านอีกไอ้สัส
ไปแล้วแม่งบินไปแล้ว
หนีไปเดี๋ยวมีดตกใส่หัว
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับตัวต้นเหตุ อ๋อ
เอาเชือกคล้องมือไว้แบบคมแฝกอะคมอ๋อคล้องมือไว้แบบ
ไหน ไหน
ทำอะไรไม่ให้เรียบร้อย
นี่เจอแล้วงู
ขึ้นไปอีก
งูเหลือมหางไหม
เออเข้าง่ายดีว่ะ โน้มเลยโน้ม
มาเลยมาเลย
เอากระไดหลบก็ล่ะ เฮ้ยกระสอบอะกระสอบ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โถ่เอ้ย ไม่ได้กินกัน
อยู่เปล่า
ไม่อยู่เลย ลงน้ำแล้ว
อยู่สิมันเกาะต้นไม้อยู่เดี๋ยวก็จมน้ำตาย
เดี๋ยวก็ต้องว่ายน้ำ
ปลาปากแหลม
น้ำดอกไม้
เดี๋ยวไปกินกัน สนุกสนุก เมนูแรกของเราวันนี้เราจะทำปลานึ่งครับซื้อปลาน้ำดอกไม้มาครับ นี่เราเอาใบข่ารอง พื้นซึ้งแล้วก็มีผักกาดขาวหน่อย ทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวล่ะครับ อร่อยแน่ ใครอยู่ใกล้เชิญนะครับนี่เราก็โรย เอาดีเกลือโรยเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็จะใส่ขิง เพิ่มความหอมแล้วครับ ใส่สัก3แว่นวางไว้ใต้เหงือกเลยไหม สวยงาม สวยงามแล้วต้องกินดีด้วยนะครับไม่ใช่ทำแล้วกินไม่ได้ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เลยอ่ะ ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปนึ่งครับเราก็รอแป๊บเดี๋ยวทำน้ำจิ้มต่อครับ นี่ครับก่อนนึ่งเราก็เอา ใส่ใบโหระพาไปนิดนึง เอาใบข่าปิดไปกันครับ
น่ากลัวน่ากินเหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็ได้กินแล้วครับแป๊บเดียว รอไม่นานแล้วครับครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแล้วครับน้ำจิ้มปลาน้ำดอกไม้เรา น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับ ก็มีขิงครับ รากผักชีกระเทียม พริก มะนาว แล้วก็เต้าเจี้ยวของเราครับ เต้าเจี้ยวโบราณครับ หมุนเนี่ยใส่เครื่องปั่นเลยเอาง่ายเอาง่ายเขาว่าแล้วครับขี้เกียจตำ ใส่ลงไปเต้าเจี้ยว
อย่าลืมนะเที่ยวเค็ม
อย่าเยอะเกินนะเดี๋ยวเค็มนะพี่
นึกไม่ออกเลย
เดี๋ยวเทน้ำกลับมาก็ได้ น้ำเยอะไปครับเทกลับเดี๋ยวเค็ม
ให้ดูอัดวิดีโอ
พอได้โอเค ใส่ลงไปครับกระเทียม กระเทียมใส่ลงไป รากผักชี ขิง ก็ตามด้วยนี่แหละครับ พริก มะนาวบีบเลยป่ะเนี่ย
ยังไปที่หลัง
มะนาวใส่ที่หลังครับ
เดี๋ยวปรุง มะนาว
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นแล้วครับ โอเค
แม่กลัวไม่แพ้เขานะ
โอ้โห ใส่ผงขาวด้วย เอาจัดไปโอ้โหลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ ลืมไม่อร่อย
เขาบอกว่า
ครับตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันแล้วครับ โอ้โหเป็นไงล่ะ ข้าวชามเบ้อเร่อเลย นี่ก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของเราแล้วครับ เปิดออกมาสิ สุกแล้วโอ้โหเนื้อแตกเลย โอ้โหน่าทานมาก เป็นไงล่ะ
โอ้
อร่อยครับ
เป็นไงล่ะ
อืม
ไงล่ะครับ
อร่อยครับ
เนื้อไปก้อนๆเลยล่ะครับ
ยอดเหม็นคาวเลย
อร่อยครับ
ผ่านไหม แน่นอนจริงๆขอเปรี้ยวอีกหน่อยแล้วครับเติมมะนาวนิดนึงน้ำจิ้ม ถ้าคนชอบเค็มก็ไม่ต้องเติมนะครับ ถ้าทางก็จะชอบเปรี้ยวแล้วครับ เติมมะนาวลงไป ชอบเปรี้ยว ผักชีลงไป เอาให้หอมอีกนิดนึง แบบอร่อยให้รู้มือไปเลย นั่งกินไม่ได้ครับถึงก็ต้องยืนกินกันเลยแหละครับ
ลิ่มเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลิ่ม
เนื้อเป็นก้อนๆเลยครับแสดงความสดสดตับ
ลิ่มครับลิ่ม
ปั๊บต้องให้คำที่สอง ผ่านไปอร่อยมาก เดี๋ยวผมก็เอามั่งละครับเดี๋ยวก็จะไปตักข้าวแล้วครับตอนนี้ก็ถึงตาผมชิมบ้างแล้วครับ อร่อยมาก ลาก่อน ซดเต็มๆนะครับ พริกรอไว้เลยลูกโดด
อร่อยจริง
น้ำจิ้มนะครับตอนนี้
จิ้ม
น้ำจิ้มใส่ลงไป
ไม่อร่อย เอง
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของเรา อร่อยแน่นอน
ล้างสวย ล้าง เนี่ย เดี๋ยวก็พอ
อร่อยกันสองคนเหมือนเดิมแล้วครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเราสุดยอด
เดี๋ยวตั้งเลย เดี๋ยวล้างก่อน
อร่อยมาก สุดยอด
จิ้มอะไร อร่อยมาก คุณทองน้ำจิ้มอร่อยมาก
น่ากินมาก
เดี๋ยวลองห้องชิมนะ
สุดยอดแห่งความอร่อย
จิ้มอร่อยมาก
ก้างออกก่อน ติดคอ
อร่อยมาก
ยอด
ปลาอร่อย
จิ้มเยอะๆ
อืม
อร่อยสุดๆ
อืม ลืม
กินผักด้วย
แต่นะข้าวของเขากินนะ แล้วเนี่ยมีพวกซีฟู้ดมันได้นะ
ได้ปลานึ่งนี่แหละ ปลานึ่งปลาย่างได้หมดคั้นน้ำจิ้มอย่างนี้ ใส่ขิงเข้าไปหอมดีอร่อย
ลืม ข้าวกิน
อร่อยมาก
แต่เขาทำหาอร่อยแล้วเขาไม่ให้ทำหรอก
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ